และบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้บอกถึง3เหตุผลอันเนื่องมาจากว่าการบนบานนั้นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เหตุผลที่1พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คนส่วนมากเนี่ย เข้าใจผิดคาดเคลื่อนว่าแท้จริงการบนบานถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งในการปลดเปลื้องในการปกป้องเพศภัยต่างๆหรือว่าบาลอต่างๆหรือว่าบททดสอบต่างๆบางคนคิดว่าหากฉันบนบานเนี่ยมันคือสาเหตุที่จะได้มาซึ่งความโปรดปรานต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในคราวก่อนเนี่ยเราก็ได้พูดถึงสาเหตุ ว่าไม่อนุญาตในการเชื่อว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นสาเหตุเว้นแต่จะต้องมีหลักฐานยืนยันจากอัลกุรอานหรือว่าหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในตรงกันข้ามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดมากมาย ที่อยู่ใน หะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม ว่าพวกเขานั้น ไม่ถูกห้ามหรอกหรือในการบนบาน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนันนัสรอลายุกัดดิมุชัยอันวะลายุอัคคิร การบนบานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งใดได้ไม่สามารถที่จะทำให้สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดสมปรารถนาได้ หรือว่าล่าช้าออกไปได้ วะอินนามา ยุสตัครจบินนัสรีมินันบะคีนแต่ในตรงกันข้ามบุคคลหนึ่งเนี่ย จะถูกริดรอน ความโปรดปรานอันเนื่องมาจากการบนบานเพราะเขา ได้เป็นผู้ที่ตระหนี่ถี่เหนียว หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีรหัสหะดีษ6692และในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษ3แล้วก็1639อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ทรงกำหนดให้เขานั้นได้สมหวังอันเนื่องมาจากอิบาดะห์หนึ่งที่อยู่ในรูปของการบนบานถ้าหากว่าเรามองในหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบ่งบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดสมหวังอันเนื่องมาจากการบนบานแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทรงให้บ่าวของพระองค์ ตามที่เขานั้นปรารถนา บางครั้งอาจจะเป็นการทดสอบ ว่าเขาจะเป็นผู้ที่ขอบคุณหรือว่าปฏิเสธต่อความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่